สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับผมเนาะ กับช่องบ่าวพัดคนเดิม บ่าวพัดพารวยนะครับผมเนาะ เอาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับผม มาพบกับแนวทางของอาจารย์ธนูเทพนะครับผมเนาะ หวยซองอีกชุดหนึ่งแม่นๆ นะครับผมเนาะ ตัวเลขไม่เยอะ เลขเด่นตัวเดียวแม่นๆ เลขวิ่งแม่นๆ นะครับผมเนาะ กับเลขอาจารย์ธนูเทพนะครับผมเนาะ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้พี่ๆ มาเบิ่งงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมเนาะ สถิติย้อนหลังของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับผม พี่น้องหลายท่านอาจจะยังบ่เห็นนะครับผมเนาะ นี่ครับผม พี่น้องครับผม งวดที่ผ่านมาตัวเด่นครับผม ส่วนมากชุดนี้จะเข้าตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ เด่นตัวเดียวนี่ เด่นเดินดีตัวเดียวนี่ เด่นมากครับผมเนาะ เข้าทุกงวดครับผมเนาะ กับเลขอาจารย์ธนูเทพชุดนี้นะครับผม หวยซองอีกชุดหนึ่งนะครับผม เด่นล่างเห็นบ่ครับผมเนาะ เด่นล่าง 1 ครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาครับผมเนาะ จับคู่ให้บ่เข้าเห็นบ่ครับผม ส่วนมากตัวเดียวนี่ ตัวเด่นตัวเน้นตัวรูดไปวิ่งก็ได้ครับผมเนาะ เข้าแน่นอนครับผมเนาะ เอาสำหรับงวดนี้มาตามกันต่อครับผม จะเป็นตัวใด เอามาเบิ่งกันเลยครับผมเนาะ กับงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผมเนาะ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม เอามาแล้วพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ตามนี้นะครับผมเนาะ กับเลขอาจารย์ธนูเทพนะครับผมเนาะ อาจารย์ธนูเทพนะครับผม เพชรกะรัตแห่งที่ราบสูง แม่นแท้ๆ แท้ๆ นี่ครับผมเนาะ นี่เด่นล่างตัวเดียว งวดนี้ให้ 9 พี่น้องครับผม 9 เด่นตัวเดียวครับผมเนาะ 9 ตัวเดียว จับคู่ให้ก็มีดังต่อไปนี้ มีสองคู่ครับผม สองหางครับผมเนาะ 39 กับ 69 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเนาะ 9 ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผม 1 กรกฎาคม 2567 อาจารย์ธนูเทพนะครับผมเนาะ เอาพี่น้องมีเลขตรงใจบ่ครับผมเนาะ 9 นะครับผม 39 69 พี่น้องไปเบิ่งในล็อกก็ได้ครับผม ล็อกพารวยที่ผมให้ไป 9 เด่น 9 นี่มันจับคู่ได้ตัวใดแด่ว่าซั่นครับผมเนาะ ถ้าบ่มักอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามัก 9 ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเอาไปวิ่งไปรูดกันก็ได้ครับผม ผู้ใดมัก 9 นะครับผม เอาตามนี้นะครับผมเนาะ กับเลขอาจารย์ธนูเทพหวยซองอีกชุดหนึ่งแม่นๆ นะครับผมเนาะพี่น้อง เอามาแบ่งปันให้พี่น้องไว้เป็นข้อมูลกันเด้อพี่น้องเด้อ ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็เบิ่งเอาดีๆ นะครับผมเนาะ เป็นเพียงแค่ข้อมูลกันนะครับ ทุกตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะ พี่น้องครับผม ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับผมเนาะ เอาตามดวงพี่น้องแต่ละคนก็ได้เนาะ ผู้นี้จะดวงดีก็ได้ ดวงบ่ดีก็เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าซีเรียสอย่าเครียดหลายหยังครับผมเนาะ ความหวังของเฮานะครับเนาะ จังใดก็อย่า จังใดก็อย่า ก็ขอให้ได้เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับผมเนาะ เอาสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเนาะ เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผมเนาะ เอาฝากไว้แค่นี้นะครับผมเนาะ ให้พี่น้องเฮาทุกท่านโชคดีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ รวยๆ นะครับเด้อ สองตัวสามตัวตรงๆ งวดนี้อีกงวดนะครับผมเนาะ เน้นงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าครับผมเนาะ เอาตามนี้นะครับผมเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมเนาะ บ่เจ็บบ่จนนะครับผมเนาะ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนพี่น้องครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม